สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว ตอนนี้เจสซี่ตัวเหม็นฉึ่งมากอะทุกคนดูดิ ความเขียวลอยขึ้นมาเต็มเลยแต่ว่าอาบน้ำหน้าบ้านเนี่ยนะ งงทำไมไม่อาบน้ำอันนี้อะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้หนูน้อยโอริโอของเรานั้นกำลังวิ่งไปวิ่งมาอย่างสนุกสนาน โอเคค่ะปล่อยเขาไป เดี๋ยวให้เจสซี่อาบน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ห้องน้ำ แล้วก็ ให้เขากินอะไรสักหน่อยดีกว่า มันก็มีแต่สลัดเหมือนเดิมที่เราจะทำได้ <laughs> ห้องมันโล่งโจ้งมากเลยอะเรามาจัดบ้านกันหน่อยดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ แต่พี่ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นห้องอะไรดีอะเราขยายบ้านกันดีกว่า ขยายทำไมก็ไม่รู้ ของเดิมยังแบบใช้ที่ไม่หมดเลย <laughs> เฮ้ยแต่มันใหญ่ขึ้นเยอะเลย เลิศอะ งั้นให้ตรงนี้เป็นโซนดูหนังไหม แล้วก็เดี๋ยวฝั่งนั้นออกกำลังกายแล้วกันนะคะทุกคน จะได้แบบมีที่ไว้ให้เปาโลเขาได้ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ หรือใช้ห้องนี้ดี อ่ะ ใช้ห้องนี้ดีกว่า เพราะตอนนี้ห้องนี้ว่างอยู่นะคะ โอเค พี่จะแต่งคล้ายๆเขาเลยแล้วกันนะ มันง่ายดีอะ <laughs> มีนวมหนึ่งอันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกให้ส่องตัวเอง เอาประมาณนี้พอแบบโล่งๆไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเป็นสหายกับมะหมาของเราทั้งหมดให้ได้ ตอนนี้เหลือแค่โอริโอ ไดมอนด์ แล้วก็ทอมมี่นะคะ ก็เหลือเยอะอยู่ เริ่มจากโอริโอดีกว่า เอ้า โอริโอปวดฉี่อีก อ่ะ งั้นเปาโลบอกให้เขาไปฉี่สิ เอ้า น้องคนนี้อยากไปเดินเล่นน่ะ งั้นเดี๋ยวให้เปาโลพาไปเดินเล่นละกันนะคะ พาไปวิ่งเลยละกัน ไป ไปวิ่งกันเถอะ ไปวิ่งกันเถอะ ไหนอะอ๋อนี่ไง ตอนนี้เจสซี่กำลังทำสลัด อ่ะเรียบร้อย เฮ้ย วูดดี้ขออาหาร ไม่ให้ค่ะ ทำไมเปาโลมาแช่น้ำอยู่ตรงนี้แล้วอะ คือพาหมาไปวิ่งเรียบร้อยแล้ว ว่างั้นเถอะ ไหม แล้วเปาโลก็อยากวิ่งเหยาะรอบน้อง เอ้า ก็ไม่ได้ไปวิ่งเหยาะกันมาแล้วหรอ งั้นเดี๋ยวพาน้องคนนี้ไปวิ่งแทนก็ได้อะ เสนอมิตรภาพก่อน รูปไลท์เหมือนเดิมนะคะ เล่นสนุก แล้วก็ไปวิ่งเหยาะกัน โอ้ย เจสซี่ปวดหลัง กินเสร็จแล้ว เอามา เดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อน แล้วก็เจสซี่มาอุ้มน้องคนนี้สิ แล้วก็สนทนาบันเทิงปัญญาอีกนิดนึง ทำความรู้จักเพิ่มเติม เมื่อไหร่มันจะขึ้นให้เป็นสหายกับโอริโอได้เนี่ย เมื่ออะไรนะ มันต้องหลอดเต็มก่อนหรอ มันถึงจะเป็นสหายกันได้หรือเปล่า แน่เลยอ่ะ เราจะต้องทำให้ได้ค่ะ โอ้ย น้องน่ารักมากอ่ะ และทางเปาโลนั้น กลับมาแล้ว งั้นเปาโลไปอาบน้ำไป เอ๊ะ น้องคนนี้ต้องการความสนใจน้องมะขาม เออ งั้นเดี๋ยวให้เปาโลมาลูบไล้มะขามละกัน แล้วก็คุยกันอีกหน่อย แล้วก็อุ้มด้วย นี่ เอ้า น้องคนนี้อยากให้พาไปเดินเล่น <laughs> ได้เลย หมาบ้านนี้คือแบบว่า <laughs> เยอะเกินแล้วก็แบบดูแลไม่ทั่วถึงอะ <laughs> อะเปาโลไปวิ่งอีกรอบนะจ๊ะ เฮ้ย อะไรอะอันนี้คืออะไร แปลว่าเรารักกันแล้วหรอหรือยังไง ความสัมพันธ์ของเปาโลกับมะขามอ่าเริ่มขึ้นมาเยอะละ แล้วเจสซี่ เอ้า เฮ้ย คุณแม่โหดไปเปล่า คุณแม่ท้องแล้วคุณแม่ก็มาต่อยมวยอย่างนี้หรอ เอาจริงดิ โหดมากค่ะ <laughs> เฮ้ย ไดมอนด์มาขุดตรงนี้หรอ ขุดของให้ปะเนี่ย หรือเปล่าใช่ไหม ไดมอนด์สู้ๆอ๋อได้ของมาแล้วค่ะ แล้วเขาจะเอามาให้ละปะ น่าจะไม่ งั้นเดี๋ยวให้เปาโลมาเก็บให้ละกัน แล้วก็ว่าแล้วก็ให้มาหมาไปขุดตามจุดต่างๆเลยแล้วกันนะคะ แต่พอมันหิมะตกแล้วมันดูไม่ค่อยถนัดเลยอะ เอ๊ะ ก็ไม่แย่นะ ก็ถนัดอยู่ อ่ะส่งไดมอนด์มาสำรวจนะคะ อันนี้ให้ทอมมี่แล้วกัน เฮ้ย มันมีกล่องวางอยู่ตรงนี้ด้วยอะ ก็เดี๋ยวเปาโลมาเก็บแล้วกัน เอา เอา ของพังอีกแล้วอะ โอ๊ย ต้องรบกวนเปาโลอีกแล้วสิ <laughs> แล้วเจสซี่ไปไหนอะ ออกกำลังกายอีกแล้วหรอ ทำไมออกเยอะจังเลยอะ เฮ้ย ตรงนี้มันมีที่ว่างเหลืออีกอะ เราเพิ่มเป็นห้องน้ำได้นะเนี่ย ขอลองหน่อยนะ นี่ แล้วยังไงหลังคา โอ้ หลังคาเลยเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราขยายอันนี้ล่ะ นี่ไง ได้แล้ว เย่ แต่ว่าเดี๋ยวขอกั้นห้องอีกรอบก่อน มันน่าจะประมาณนี้เนาะ โอเค กระจกกลับมาค่ะ ทีนี้เราก็จะมีห้องน้ำทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างแล้วนะคะ เย่ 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 โอเค อุ้ย ห้องมันเล็กมากเลยอะ มันเล็กเกินอะ <laughs> กลับมาที่เปาโล เอ้า เปาโลทำอะไรอะ เปาโลจะขุดตรงนี้ไหม ขุดไม่ได้อีกเพราะว่าเปาโลไม่มีทักษะการฝึกฝนสัตว์เลี้ยง เอางั้นเจสซี่สั่งละกัน เฮ้ย เปาโลเป็นไรอะ เปาโลสูญเสียการควบคุม งั้นเปาโลมาต่อยมวยข้างบนดีกว่า ไป ปลดปล่อยอารมณ์ไปเลยค่ะ ตรงนี้ทำไมทุกอย่างพังไปหมดเลยอะ <laughs> เดี๋ยวให้เปาโลซ่อม แล้ววูดดี้จะโดนไฟช็อตไหม เอ๊ะ แล้ววูดดี้ไปขุดของให้ยังเนี่ย โห โอริโอมอมแมมมาเชีย โอริโอเขาไปขุดของมาให้เรานะคะ โอ้ เอามาวางให้เปาโลด้วย โอ้โห น่ารักแท้ๆ อ่ะ งั้นเจสซี่ก็มาเปิดหน่อยละกัน ไป แล้วก็เดี๋ยวให้เจสซี่อาบน้ำให้เด็กๆต่อ อาบกันระนาวเลยค่ะ <laughs> คุณมันนอกคอก การกระทำขี้ขลาดขี้ขลาดของคุณทำให้คุณแปลกแยกจากสังคมสุภาพชน แต่เราไม่สนใจเรื่องพวกนั้นหรอกนะ เราให้ค่ากับผลลัพธ์มากกว่า ฉันมองเห็นเลยว่าใจคุณเป็นอาชญากรฮะ ฉันเลยขยายเวลาตัดสินใจให้คุณ คุณสนใจจะเข้าร่วมอาชีพอาชญากร เพื่อสร้างซิโมเรียนแบบจริงๆจังในฐานะจอมโจรขั้นห้าหรือไม่ ฮะ ฮึ ฮึ เฮ้ย อยู่ๆเราจะมีแฟนเป็นโจรหรอ ลองก็ได้ อุ้ย เราได้เงินมา สองพันสี่ร้อย เลยเหรอ ฮะ เฮ้ย อ้าว อันนี้คืออาบน้ำยัง อ๋อ กำลังอาบให้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาของทิ้งนิดนึง ขี้หมาทิ้งไป แล้วก็ขายบอลเหมือนเดิมค่ะทำไมสลัดผักจานใหญ่อยู่กับเราอะพี่ไม่ได้ใส่ตู้เย็นไปหรอ งงเลย อุ้ย เปาโลไม่ชอบงานช่าง ไม่ชอบก็ไม่ชอบ แล้วเอ้ยทำไมทำงั้นน่ะ เฮ้ย หนูหยุดนะ หยุดทำอย่างนั้น โอ้ย แต่ละคน เอาโดนไป ใครไม่โดนดุบ้างเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ย ในกระเป๋าเปาโลมีกล่องสองอัน เปิดมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย เจสซี่ทำไร เจสซี่ยา เจสซี่ยา เดี๋ยวทำเอง อ้าย เกือบแล้ว อุ้ย แล้วมาหมาคนนี้มอมแมมนะ ไปอาบน้ำก่อนสิ แล้วเปาโลก็เปิดกล่องปริศนาแล้วได้บอลมาอีกแล้ว ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ได้มาไม่กี่บาทเองอะ น้อยจัง พี่ว่าเราขายอ่างนี้ทิ้งดีกว่า ไม่ได้ใช้แล้วอะ ทิ้งไปเลย ฟึบ ตอนนี้คู่รักคู่นี้เขาได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย น่ารักจัง เปาโลช่วยอาบน้ำให้น้องคนนี้หน่อยดีกว่า ไป ส่วนเจสซี่ไปคุยกับโอริโอ นี่ กลายเป็นสหายได้แล้ว เย้ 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 เอาแล้วเสียงนี้คือกินเหลือใช่ไหม เข้าตู้เย็นก่อนนะ เอ๊ะ ห้องนี้มันต้องมีกระจกด้วยปะ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องมีหน้าต่าง เพิ่มหน่อยละกัน เฮ้ย แต่ว่าเพิ่งเห็นว่าผนังเรามันเป็นโล้นๆอย่างนี้เลยอะ ห้องน้ำเอาเป็นสีอะไรดีล่ะ อืม อ่ะ สีเขียวไปก่อนก็ได้ โอเค เจสซี่ ทำไมมางีบนี้อะ เตียงก็มี ไม่นอนนะ ไป เปาโลมาออกกำลังกายอีกแล้วแฮะ แล้วคือสรุปงานของเปาโลเนี่ยเป็นจอมโจร ต้องมีทักษะการก่อกวนถึงระดับหกเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากให้เป็นคนก่อกวนอะ ทีนี้เปาโลมาทำความสนิทกับวูดดี้บ้างได้ไหมอะ อยากให้เขาสนิทกันมั่งอะ วูดดี้หยุดวิ่งดิ วูดดี้จ๋า มาสนิทกับเปาโลไว้เถอะ ขอร้อง เปาโลจะชอบหรือยัง จะชอบหมาได้ยังคะ เอ้า ออริโอก็มา งั้นให้เลียน่าเหรอ เอ้ย กดผิดคน เปาโลแปรงขนให้โอริโอด้วย ลูบไล้ด้วย เหมือนเดิม ทำอยู่แค่นี้แหละ อุ้ย น่ารักอ่ะ ซูมไม่ทัน นี่ เปาโลเหมือนเหมาะกับหมาใหญ่ๆมากกว่าไหม เขาดูแบบเข้ากันอะ อ้าย เอ้า เฮ้ย ทำไมอุปนิสัยคนรักแมวขึ้นมา <laughs> ไม่อุตส่าห์ดีใจอะ ทำไมถึงไม่รักหมา อะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น อ้าว รักแมวก็รักแมวอะ แล้วเราสามารถรักทั้งสองอย่างได้ปะ เราต้องทำยังไงเนาะ คุยไปเรื่อยๆแล้วกัน กลับมาที่เจสซี่ดีกว่า เจสซี่จ๋า เจสซี่อยากจะลุกขึ้นมาไหม อยากไหมไม่รู้ แต่ให้ลุกแล้ว ขอให้นอนลงซิ เอาเป็นมะขามละกัน แล้วก็อันนี้เป็นบูดดี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นไดมอนด์กับทอมมี่ละกันนะคะ ดูซิว่ามาหมาจะมาเปล่า ไดมอนด์นอนแล้ว บูดดี้นอนแล้ว ตอนนี้เป็นทอมมี่ เอ้าทอมมี่นอนไม่ได้หรอ เอ้า ไม่ได้ก็ไม่ได้ เอ้า เจซูเอ้ยเจจะพูดว่าเจซูเอาชื่อกับนามสกุลเขามาผสมกัน ตอนนี้เจสซี่มาหาอะไรกินแล้วนะคะ โอเค เฮ้ย ไม่ต้องล้าง โอเค happy มากเลย งั้น เรามาทำความสนิทกับไดมอนด์ดีกว่า เจสซี่จ๋า ไดมอนด์ลงมาหาหน่อยแล้ว ไดมอนด์อยู่ไหนอะ อ๋อ มาแล้ว โอเค เล่นกับเขาหน่อยนึง แล้วไดมอนด์มีนิสัยแค่สองอย่างเหรอ ไม่มีนิสัยอื่นๆแล้วหรอ อืม เราให้เขา ทำความรู้จักกันอีกรอบดีกว่า สัมผัสถึงความรักอีกหนึ่งที อ่ะ อีกหนึ่งที อ่ะ อีกหนึ่งที อ่ะ อีกหนึ่งที <laughs> มันยังขึ้นให้อยู่ พี่ก็จะกดเรื่อยๆนะ <laughs> เอ้า น้องคนนี้ท่าทางไม่ดีเลยเป็นไรอ่ะ อืม ให้เปาโลดูแลได้ไหมอ่ะ เปาโลอาบน้ำให้ดีกว่า ตื่นมาค่ะ มาช่วยกันดูแลลูกๆสิอ่ะ ความสัมพันธ์เจสซี่กับไดมอนด์ เฮ้ย มันต้องขึ้นเยอะกว่านี้อ่ะ ก็อุ้มอีกที แล้วก็ กอดอีกทีนึง แปรงขนอีกหน่อย เป็นสหายกันได้ยัง ยังไม่ได้อีก อุ้มน้องเขาอีกทีนึง เล่นสนุกอีกทีนึง กอดอีกทีนึง ใกล้ยังอ่ะ ใกล้เป็นสหายกันได้ยังอ่ะ ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เอ้ย ยังไม่ได้จ่ายค่าไฟลืมเลย ให้ใครจ่ายดีอ่ะ เปาโลละกัน เอาเปาโลก็หิวอีก อ่ะ เดี๋ยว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 ให้กินนะ จ่ายค่าไฟให้กันก่อนสิ เสร็จปุ๊บก็ลงไปหาอะไรกินค่ะ มีอะไรให้กินไหมอ๋อ มีซีเรียลหรอ งั้นเรา ให้เปาโลกินเป็น อาหารจานด่วนเหมือนกันก็ได้ เอาเป็นซอสแอปเปิลละกัน เนี่ยวูดดี้ชอบมาขออาหารนะ เห็นหลายทีแล้วนะ แต่นี่มันอาหารคนไง เข้าใจป้าว่าเราก็ให้เจสซี่มารูปรายทอมมี่หน่อย แล้วก็กอดอีกนิดนึง ความสัมพันธ์เจสซี่กับทอมมี่ก็ เมื่อไหร่จะเป็นสหายกันได้ เมื่อไร สรุปคือทอมมี่มีนิสัยสามอย่างก็คือจงรักภักดีเป็นมิตรแล้วก็นักแกะรอย แต่ว่าไดมอนด์น่ะมีแค่ขี้ตกใจกับเป็นมิตรเองอะทำไมมีแค่สองเองอะน้อยจังกลับไปที่เปาโลอีกรอบ อ๋อ เปาโลกำลังอาบน้ำ โอเค เอ้า มะขามหิวโหย แล้วทำไมไม่ลงไปกินอ่ะ งงนะ อ๋อ เติมชามแล้วก็เรียกมาหน่อยละกัน ไป ฟับอาทีนี้ทอมมี่ไปไหนอ่ะ ทอมมี่มาเล่นกันอีกหน่อยเร็วอ้าสัมผัสถึงความรักดีกว่า ไป แล้วก็เล่าเรื่องอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เท่านี้ความสัมพันธ์ก็น่าจะขึ้นเยอะแล้วปะ มันไม่ขึ้นสักทีอะความสัมพันธ์อะ อุ้ย เมื่อกี้อะไรอะ ขึ้นหัวใจคืออะไรอะ คือเรารักกันแล้วเหรอ เอ้า ยังแฮะเฮ้ย เป็นสหายมันต้องขึ้นมาได้แล้วไหมอะ อ๋อขึ้นมาแล้วนี่ไง โอเค กลายเป็นสหายอีกหนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้ก็เหลือแค่ไดมอนด์คนเดียวละ ไดมอนด์อยู่ไหนเนาะอ๋อ มุดมุดอยู่ใต้เตียง <laughs> เห็นตูดแวบๆ นี่ไงออกมาละ เรียกหาได้ไหม อุ๊ย กลายเป็นสายได้แล้วเหมือนกันเนาะ เอาสิคะ รอเลยล่ะ ทาดา เย้ ตอนนี้เป็นสหายครบกับหมาทุกตัวที่เรามีแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เหลือแค่เปาโลนี่แหละ ไม่ชอบหมาสักทีอะเปาโลตื่นดีกว่าจ้า มาห้องน้ำหนึ่งทีสิ แล้วก็ มา อืม เพิ่มความสัมพันธ์กับน้องคนไหนดีอะ วูดดี้หรือโอริโอดี หรือมะขามเอ้ย ของมะขามเยอะสุดอะ เพิ่มความสัมพันธ์กับมะขามดีกว่า มะขามรู้สึกอึดอัดทำไมอะ มีอะไรผิดปกติสิ แล้วก็จูบเขาหน่อยนึง เออ แล้วก็กอดอีกนิดนึง สาวน้อย สาวน้อยเป็นไร อ๋อ สาวน้อยไปฉี่ ไปฉี่สิ มะขามอยากขับถ่ายมากเลยตอนนี้ บอกให้เธอไปหรือพาเธอไปเดินเล่น แล้วเธอจะเรียนรู้จนสามารถไปด้วยตัวเองได้ในที่สุด จริงๆมะขามไปเองได้อยู่แล้วนะ <laughs> แต่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ทำไมน้องไม่ไป มะขามไปจี เอ้า ไป ไปขับถ่ายค่ะ แล้วก็ อืม หมาหลับหมดเลย เอ้า หมาตื่นละ งั้น เรามากอดหมาตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ เออ เอ้า ทำไมเขาไปขู่วูดดี้อย่างนั้นนะ สงสารวูดดี้เลย เอาอุ้มวูดดี้สักหน่อย ลูบไล้วูดดี้อีกนิดนึง ทำความรู้จักอีกนิดนึง แล้วก็ เออ ตอนนี้เจสซี่มาห้องน้ำแล้วก็เหมือน นางจะง่วงอีกแล้วเลยอะ <laughs> ไปนางละกัน ขออนุญาตเอาอึไปขายก่อน เอ้ย ทำไมทำอย่างนั้นอีกแล้ว โดนดุนะคะ โดนดุเลย เรามากระชับความสัมพันธ์กับมะขามกันต่อ มะขามอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ มะขามอยู่นี่ เปาโลมาออกไปวิ่งหยอกกับมะขามหน่อย เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นสัมผัสถึงความรักไปค่ะ เล่นสนุกอีกนิดนึง สัมผัสถึงความรักอีกรอบ ลูบไล้อีกหน่อย แล้วก็จูบอีกทีอะ เอายัง จะเป็นสหายกันได้ยัง อ่ะ ยังไม่ได้อีก นานจังเลยอ่ะ รออยู่นะ เราเป็นสหายอยู่นะ <laughs> หนูน้อยคนนี้อยากให้พาไปเดินเล่นหรอได้เลย เดี๋ยวเปาโลจัดให้ ไป ออกไปเดินเล่นระยะปานกลางแล้วกันนะคะ เอ้า พี่กดผิดอ่ะ พี่จะกดเป็นเปาโล แต่กดเป็นเจสซี่แล้วก็เจสซี่แหละไป เขามาตักหิมะอีกแล้ว โอเค งั้นก็ตักไปเรื่อยๆเลย ตักเยอะๆ แล้วทำไมต้องตักอ่ะ พี่งง โอ้ มีให้ตักเต็มเลย อ๋อ อันนี้ให้ปั้นมนุษย์หิมะ อันนี้ให้ตัก อันนี้ก็ให้ตัก โอ้ มีให้ตักเต็มเลยอ่ะ ชอบอ่ะ <laughs> เพลินดี ส่วนตรงนี้ใครเนี่ย อ๋อ มะขามกับวูดดี้เขากำลังคุยกัน โอเค ส่วนเจสซี่ พาโอริโอมาเดินเล่น แล้วก็ตอนนี้ระยะที่ท้องอยู่ระยะที่สามแล้วนะคะ ใกล้คลอดแล้ว ส่วนเดอก็คือหายไปจากชีวิตเลยอ่ะ มีลูกมีเต้าหรือยังก็ไม่รู้ หรือว่าแอบแต่งงานแล้วหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเปาโลต้องไปทำงานแล้ว เปาโลมีงานตอนสองทุ่มนะคะ เฮ้ย พูดถึงเดิร์ก อ้าเขาอยากให้เราไปเที่ยวที่บ้านเหรอ พี่ชอบบ้านเขาอะพี่ขอไปแล้วกัน <laughs> กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ฉันท้องโตมากนะ เธอยังชอบฉันอยู่หรือเปล่า
Narfa Yesu.
ตื่นเต้นมากที่สนใจสิ
Voice.
แล้วก็เอ๊ะเดิร์กเขาทำงานอะไรอะ
Abanor Yikla. Let move.
เรายังไม่รู้เลยเนาะ
Abenor.
เดี๋ยวขอถามหน่อยสิว่าเขาทำงานอะไร
Pussy. Pussy. Frida Flip.
เดิร์กเรารู้จักกันมานาน แล้วเธอทำอาชีพอะไรหรอ
Ooh, Harpy.
เป็นหัวหน้าทีมพัฒนาอยู่ที่ฝนพรำแล้วก็เอ้ยเฮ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 ้ย เกือบแล้ว เกือบจะล้มแล้วอุ้ยทำไมน้องหน้าเศร้าอ่ะ อ๋อ เพราะว่าน้องรู้สึกอึดอัดนอนหมดแรงอยากนอน ได้ดีมานอนเลย เขาจะให้นอนไหมนะ เราลองผ่อนคลายด้วยกันก่อนดีกว่า ดูซิว่าเขาจะมาไหม มาไหม เอามาแล้วมาแล้ว แล้วทำอะไรได้อีก เอาที่มันไม่ต้องลุกได้ปะกระหนุกกระหนิงก็ได้ อ้าว อ๋อ แค่เปลี่ยนจากนอนเป็นนั่งนี่เอง จูจี เขาไม่ได้สนใจที่เราท้องเลยอ่ะ อุ๊ย เขารู้สึกอะไรอ่ะ อุ๊ย บ้าบอน่ะ เขารู้สึกว่า หลงรักเรา อู้ my god เปาโลไม่เคยหลงรักเราเลยนะ มองตาอย่างลึกซึ้งไปสิ ส่งจูบอีกนิด แล้วก็ อุ๊ย ขอเป็นแฟนขึ้นแล้ว <laughs> จูบมือไปก่อนละกัน เอ้า เป็นลมเฉยเลยค่ะ เอ้า เวรกรรม เวรกรรม เจสซี่ลุกขึ้นมา อุ๊ย มีความรู้สึกเร่าร้อนและหนักแน่น แหม หนักแน่นกับชู้ โอ้ นี่ลูกจะหลุดออกมาจากท้องไหมเนี่ย รุนแรงขนาดนี้ <laughs> อ่ะประจบประแจงอีกทีนึง อ่ะ
Sweat.
ไหนทีนี้เราลองคุยเรื่องการขยายครอบครัวดิ ดูสิว่าเขาจะอยากขยายครอบครัวหรือยัง
Even
เอา
Ore Prebi.
เอาไม่อยากมีลูกอยู่ดี
Sone.
เอาจบเสียใจค่ะ งั้นให้เขานอนพักผ่อนไปก่อนนะคะ โอ้ย เปาโลกลับมาแล้วพร้อมเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทเนี่ย อ่า งั้นเรากลับไปที่เปาโลอีกสักรอบ อันนี้มะขามไหมอ้าว นี่ไดมอนด์ แล้วมะขามอยู่ไหน มะขามอันไหนอะเอามะขามอยู่นี่ อ่า เปาโลมาลูบไหล่เขาสักทีสิ อุ้ม แล้วก็จูบเจสซี่กลับบ้านดีกว่า พี่รู้สึก <laughs> แปลกๆ เขาควรจะกลับมาบ้านได้ละ เผื่อเขาจะคลอดลูกหรือจะอะไร กลัว เจสซี่พร้อมจะคลอดลูกหรือยังคะ อันนี้ระยะที่สามมาพักใหญ่แล้วนะ คลอดได้แล้วเปล่า ส่วนเปาโลก็ โอ้ คงต้องมานอนแล้วไหมอะ ง่วงไม่ไหวแล้ว ไปนอนดีกว่า โอ้ย อาหารหมด เติมหน่อยค่ะ เอาขึ้นไปข้างบนอีกแยะ เอ้ย อ่ะ โอเค กลับลงมาละ อ่ะ พี่ขอลองกดดูหน่อยสิว่าเราสามารถถ่ายรูปกับหมาหมาได้เปล่า ถ่ายรูปกับ ไม่มีซิมรอบๆที่รู้จักให้ถ่ายรูปได้ เอ้า
Gnu.
แสดงว่าถ่ายรูปหมาไม่ได้หรอ งั้นเราถ่ายรูปของสัตว์เลี้ยงเราก็ได้ ตรงนี้ใครเนี่ย สองคนนี้น่าจะเป็นทอมมี่กับไดมอนด์ปะ อ่า กันเสียนะคะไหนดูดิโอ้โหได้อยู่หนึ่งรูปปะแต่ไม่ชัดอ่ะงั้นเดี๋ยวเราซื้อกล้องกันดีกว่าทุกคนภาพมันจะได้ชัดๆโอ้โหกล้อง สองพัน กว่าบาท <gasps> แต่ว่าอยากได้ภาพชัดๆอ่ะ ก็ซื้อไว้เนี่ยแหละอ่ะทีนี้เอาใหม่นะเอ๊ะเราควรจะอยู่ตรงไหนดีอะเราต้องเรียกเด็กโอ๊ยว้ามาอ้อนเจสซี่ค่ะทุกคนไปไหนกันหมดแล้วอะ
Oh.
เอา เอาอาหารหมดอีกแล้วอะเติมหน่อยแล้วเจสซี่ก็กลับไปนอนต่ออีกแล้ว <laughs> เธอฉันรอเธอคลอดลูกอยู่เธอรู้ไหมเนี่ย เอ้ามาเห่าอะไรอะ โดนดุนะอันนี้ถือว่าเห่าปลุกนะโดนนะ ไว้มาหมามารวมตัวกันแล้วถ่ายรูปก่อนเฮ้ยมาที่นี่จะไปไหนเรา โอ้ยเมื่อกี้เด็กๆอุตส่าห์มาอยู่แถวนี้กันหมด
Ooh, Opa.
เรียกอีกรอบ แล้วก็ถ่ายรูปเฮ้ย นี่ก็จะไปหาอะไรกินอยู่นั่นแหละอ่ะไม่ถ่ายก็ได้อะ <laughs> เซ็งอะเปาโล อุ๊ยอ้ายเจสซี่คลอดลูกแล้วไปคลอดลูกกันอ๋อเปาโลชอบฟังเพลงสบายๆโอเคค่ะคือชอบทุกอย่างยกเว้นชอบหมาหมาค่ะ ดูภรรยาคลอดลูก แต่เขาไม่มีท่าทีตกใจอะไรใดๆเลยอะ <laughs> อ๋อตกใจแล้วตกใจแล้ว นี่ ตกใจแล้ว ลูกสาวหรือลูกชาย ไหน มา ไหนอะ ว้ายได้ลูกสาว ให้ชื่อว่ามายาลาโอ้โห ชื่อแปลกมาก ชื่อเดจะไม่เอาดีรันไม่ไม่เฮ้ยเอมิลี่ดีกว่าและตอนนี้เอมิลี่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นของแมวเหมียวแล้วนะคะ รอดูเลยทุกคนน้องขาวจั๊วเลยค่ะแล้วบอกบ๊ายบาย